สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซุปเปอร์สตาร์กีกี้ครับ เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest แล้วก็นี่คือเซิร์ฟเวอร์ไดเซิร์ฟเวอร์1นะฮะ หลักๆเลยก็คือเราจะมารีวิวกิจกรรมวงล้อปลุกตื่นอันนี้นี่แหละครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ 505 ที่กำลังจะเปิดในเสาร์นี้ครับ ก็ขอบอกต่อทุกคนเลยว่าตอนนี้ซูเปอร์สตาร์กีกี้ครับมาเล่นเกม One Punch Man The Strongest อีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็จะไปลงเล่นในเซิร์ฟเวอร์ 505 ในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนนี้นะครับ ก็ใครที่อยากเล่นด้วยกันนะ เป็นคนไทยก็มาร่วมเล่นกันได้ครับ เสาร์นี้สตาร์ทพร้อมกันนะ แล้วก็มาอยู่กิลด์กับซูเปอร์สตาร์กีกี้ได้ มีกลุ่มแชทให้คนไทยนั้นได้แชทกันอย่างสนุกสนาน มีคนเล่นกันกว่า 30 คนครับในกลุ่ม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโปรโมทกันเรียบร้อยแล้วว่าเราจะกลับมาเล่น เราจะมาแนะนำกิจกรรมนี้ก่อนเลยครับ กิจกรรมวงล้อปลุกตื่นที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมา แล้วก็กิจกรรมนี้จะอยู่ยาวๆ 1 เดือน หมดวันที่ 11 ตุลาคมครับ ก็ยังมีเวลาอยู่นะ เป็นกิจกรรมที่ใช้เพชรในการซื้อนะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ตั๋วเนี้ยในการหมุนกงล้อ ตั๋ว 1 อันหมุนกงล้อ 1 ครั้ง ทีนี้มาดูของรางวัล วงล้อแต่ละวงมีของรางวัลอะไรกันบ้าง วงล้อเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 วงล้อด้วยกัน แต่เราดูแค่วงล้อแรกก็พอครับ นี่ของรางวัลที่ได้จากวงล้อแรกก็คือหินปลุกตื่นฟินิกแมนนี่ครับ ใครอยากเล่นทีมอมตะ ต้องมีเจ้าตัวนี้เลยฟินิกแมนเป็นสาย support SSR บวกที่ดีมากๆนะ แล้วก็หินพัฒนาปีศาจก็คือใช้กับเจ้าฟินิกแมนนี่แหละ ครบจบที่นี่เลยครับ ใครอยากได้ต้องหมุนกงล้อไปให้สุดนะ แล้วก็เศษฟินิกแมน SSR บวก มีเจ้าตัวฟินิกแมน SSR มาให้เลยนะครับ ที่เราให้สุ่มในกงล้อแรก แล้วก็ชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงไว้ทำชุดสีแดงนะครับ การ์ดอัพดาวของนี้มีประโยชน์อยู่เสมอนะครับ มีกิจกรรมไหนที่มีการ์ดอัพดาวกิจกรรมนั้นเราต้องจัดอย่างแน่นอน ชุดนี่ฮะชุดซากุระของเจ้าโซนิกเห็นคนในกลุ่มไปโพสต์อยู่ว่าชุดนี้ดีเหลือเกินนะฮะชุดเท่เหลือเกินก็ใครอยากได้ก็ต้องมาจัดเหมือนกัน แล้วก็หีบเลือกอุปกรณ์มือปืนสีส้มหรือว่าสีทองนะฮะมี status หลักคือโจมตี status รองก็โจมตีโอ้โห status แบบนี้หายาก นะแล้วก็ตัว supply กลั่นนะแล้วก็หีบรูป ซากุระของโซนิก แล้วก็น้ำยาฟิวชั่นครับไว้เปลี่ยนอุปกรณ์สีส้มเป็นสีแดง ตั๋ว up supply อันไหลตั๋วเสบียง rune นี่คือชั้นแรกที่เราจะได้นะถ้าเกิดเราสุ่มได้รางวัลของชั้นแรกหมดแล้วกงล้อก็จะเป็นชั้น 2 ชั้น 2 จะเป็นของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหินปลุกตื่นที่ไว้สำหรับเพิ่มขั้นของเจ้าฟินิกแมนแต่ยังไงก็ตามเราเอาแค่ขั้นแรกก่อนแล้วกันนะนี่ฮะกงล้อแรกจะเป็นแบบนี้ วิธีการ หมุนทำยังไงเราก็ต้องมาเพิ่มตั๋วที่นี่เลยสามารถเพิ่มตั๋วได้สูงสุด3ครั้งในการหมุนนะครับจากนั้นก็กดหมุนเอาทีละอันก่อนแล้วกันนะกดลอง1ตั๋วก่อนนะครับเขาบอกว่าอ้าวต้องใช้เป็นนี่ฮะเป็นแบงค์สีเขียว26ใบสามารถซื้ออันนี้ได้1ชิ้นเราขอซื้อก่อนนะกดยืนยันไปปั๊บอ่ะมีตั๋วนี้1อันแล้วเห็นไหมครับขึ้นอยู่ข้างบนนี้ทำการหมุนเลย1อันก่อนนะขอของดีๆหน่อยที่ประเดิมช่องการกลับมาของซูเปอร์สตาร์กีกี้ได้อะไรครับ <laughs> ได้ตั๋ว supply กลั่นครับกว่าจะใช้ได้เลเวล90ปะโถตอนนี้เลเวล40กว่านะอันแรกก็เกลือซะแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเพิ่มแบงก์กันก่อนนะเพิ่มแบงก์กันก่อนซื้อแบงก์ซื้อแบงก์นะใช้เพชรให้เกิดประโยชน์อ๋อ มีขายตั๋วกงล้อเป็นแบบเพชรด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบแบงก์ แนะนำว่าสายฟรีเนี่ยก็ซื้อเป็นแบบเพชรนะครับอันนี้ กิกกี้เพิ่งเห็นกดเข้าไปซื้อให้หมดไปเลย สูงสุดได้เท่าไหร่เนี่ย ได้แค่12ใบ มีซื้อให้แค่12ใบครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะต้องเป็นแบงค์นะครับซื้อจากแบงค์เท่านั้นก็ซื้อไม่ได้นะหมุนได้12ครั้งอ่ะมีอยู่12ใบสำหรับตั๋วกงล้อเรามาจัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวกดผิดอ่ะทีละอันเนาะกดหมุนเลย หมุนหมุนหมุนจะได้อะไรเนาะหมุนหน่อยครับได้โอ้โห ได้หีบรูปลายซากุระฮะชุดของโซนิกก็จะเป็นเปิดมาก็จะเป็นชิ้นส่วนของรูปนะครับแล้วก็มีเพชรบ้างบางอันเปิดเลย นี่ครับได้หีบสุ่ม ตำรากิวอันเนี้ยตำรา skill อันเนี้ยคุ้มอยู่นะ60อัน แต่ก็ยังเป็นรางวัลที่มันเล็กอยู่นะจัดต่อไปเลย แค่ชั้นแรกเท่านั้นขอรางวัลใหญ่โชว์ YouTube หน่อยได้ไหมล่ะเนี่ยมาได้ตั๋วเสบียงรูนอีกแล้วได้แต่ตั๋วนะกดสุ่มไปอีกทีละอันก็พอดูซิว่าเหลืออีก9อันเราจะได้อะไรบ้างกับกิจกรรมวงล้อปลุกตื่นโอ้โหได้ชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงครับ ชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงเนี่ยถ้าเกิดสะสมครบ20ชิ้นสามารถผสานลุ้นรับ1อย่างแบบร่างสีแดงได้ตอนนี้มีอยู่2แล้ว <laughs> มันช่างอีกยาวไกลอ่ะอีก8อันหมุนเลย ได้อะไรได้อะไร ได้ supply อะไรครับมีแต่ตั๋วแบบนี้ ขอฟินิกแมนมายนโฉมหน่อยสิแค่ SSR ก็ยังดี เอารางวัลเล็กๆไปเอาได้อีกแล้วฮะหีบรูปซากุระเนี่ย เปิดเลย โอ้ได้ของดีอันนี้ไว้ต่อทำรูปนะฮะเพิ่ม status ต่างๆเหลืออีก7ใบครับหมุนเลย เราจะได้อะไรการ์ดอัพดาวอันนี้ถือว่าไม่เกลือนะเพราะว่าการ์ดอัพดาวเนี่ยเป็นการ์ดที่ทำยังไงก็เก่งนะยิ่งเรามีการ์ดอัพดาวเยอะเราก็สามารถอัพพลังของตัวละครเราให้เยอะมากยิ่งขึ้นครับ อีก6ใบ โอ้โหกงล้อมาหาเกลือ วงล้อปลุกตื่น ได้การ์ดอัพยาวดีแล้วได้2อันละ ต่อเลยครับอีก5อัน โอ้โหมันจะโชว์เกลือ YouTube ได้ยังไงเนี่ยถ้าคนใน YouTube เขาเห็นเขาก็จะไม่มาลุยต่อสิฮะเกลือแบบนี้ตั๋วเสบียงรูนเอาตั๋วกันเข้าไปครับอีก4อันฟินิกโชว์เขาหน่อยเร็ว ฟินิกโชว์หน่อยแล้วอ้าวก็ดีเหมือนกันเก็บเล็กผสมน้อยชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงตอนนี้เรามี4อันและ อีกแค่16อัน <laughs> ก็จะได้ของสีแดงนะครับ หมุนไปเหลือแค่2อันเนาะโอ้อันนี้ของดีนะ น้ำยาฟิวชั่นน้ำยาฟิวชั่นเนี่ยเหมือนว่าจะทำให้เป็นชิ้นส่วนหนึ่งให้ทำอุปกรณ์สีส้มให้กลายเป็นสีแดงนะครับตอนนี้เรามี4อันก็คือได้จากอันนี้นี่แหละ2ตัวสุดท้ายขอของดีๆหน่อยแล้ว นี่ครับ หมุนไปเลยได้อะไรโอ้โหได้เศษชิ้นส่วนมาเพิ่มอีก2ก็ของรางวัลยิบย่อยฮะอันสุดท้ายละ อวดโฉมให้ YouTube ได้ดูหน่อย ได้อะไรครับ <laughs> ตัว supply อะไรโอ้โหปะโถนี่มันกงล้อมาหาเกลือ <laughs> เนี่ยฮะก็ประมาณแบบนี้แล้วกันนะกิจกรรมวงล้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดไปเรื่อยๆเห็นไหมว่าเขาจะมีของรางวัลจำกัดอยู่อย่างเนี้ยการ์ดอัพดาวนะครับเราเปิดไปได้2อันแล้วจำนวนมันก็จะลดมาเหลือ7เห็นไหม เนี่ยฮะมันจะลดลงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้มันครบ7ครั้ง ไอการอัพดาวเนี่ยก็จะหายไปนะครับให้เราลุ้นอันอื่นได้ต่อถ้าเกิดเราหมุนวนทุกอย่างนะฮะจ่ายเปเยอะๆไปเนี่ยมันก็จะไปถึงอันบนนี้ นะครับที่เรามีสิทธิ์ได้ SSR Phoenix Man นะครับรวมไปถึงหินพัฒนาปีศาจแล้วก็จะได้หินปลุกตื่น Phoenix Man นะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีแล้วกันกับกิจกรรมนี้นะสำหรับเจ้า Phoenix Man เนี่ยเป็นตัวที่เราควรจะมีในทีมนะสำหรับที่กิกกี้ว่านะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถชุบชีวิตมาได้ถึง4ครั้งตัวไหนที่ตายอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆครับสำหรับสาย support ถ้าเกิดมีตัว damage จ๋าๆสักตัวหนึ่งเนี่ยตีไปแล้วโดนตีตายมาคืน turn หน้ามันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ถึง4ครั้งด้วยกันนะครับควรจะมีในทีมแล้วก็ปักกี้เนี่ยที่จะเล่นในเซิร์ฟเวอร์505 จะเปิดในวันเสาร์นี้นะบอกเลยว่าจัดฟินิกแมนแน่นอนแล้วก็ถึงวันนั้นครับวันเสาร์จะมาอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์สดด้วยแล้วกันเนาะทำการกิจกรรมวงล้อปลุกตื่นนี่อีกครั้งหนึ่งใครอยากเล่นด้วยกันครับกับซูเปอร์สตาร์กิกกี้ที่ตอนนี้กลับมาแล้วกับเกม One Punch Man The Strongest วันเสาร์นี้ครับ 17 กันยายนเจอกันได้เซิร์ฟเวอร์ 505 แล้วเจอกันฝากกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็จะกลับมาอัพ YouTube เรื่อยๆแล้วสวัสดีครับ